รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลอดปี 2561 โลกของเรามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์ด้วยกัน และหนึ่งในนั้นก็คือการเกิดกระแสความเคลื่อนไหว เรื่องปัญหาและผลกระทบจากขยะ ที่เราทุกคนต่างก็มีส่วนสร้างขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งจริงๆ แล้วกระแสรณรงค์ให้ลดการสร้างขยะ และหันมาช่วยกันกำจัดขยะอย่างถูกวิธี ได้เริ่มมีการทำให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมในหลาย ๆ ประเทศแล้ว และปีนี้กระแสปัญหาขยะในบ้านเรา ก็ได้มีการพูดถึงอย่างจริงจัง และขยายวงกว้างมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา รวมถึงมีการลงมือจัดการแก้ปัญหาขยะในหลากหลายรูปแบบ เรามาย้อนดูด้วยกันนะครับว่า คนเปลี่ยนโลกของเราได้มองปัญหานี้อย่างไร เขาเหล่านั้นได้ลงมือทำอะไรบ้าง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างการเปลี่ยนแปลง และนำให้ผู้คนตระหนักรู้ถึงปัญหา แล้วหันมาร่วมมือกัน จัดการกับขยะในมืออย่างถูกต้อง มาเริ่มกันที่ตอน รักสิ่งแวดล้อม กับคุณป่อพระราดลพรอำนวยท่านนี้กันครับ เล่าถึงกิจกรรมลดหลอดให้ฟังหน่อยสิครับว่า มีที่มายังไง และจุดประสงค์ของเราคืออะไรทำไมถึงต้องเป็นหลอดอันเล็กๆ
จริงๆแล้วเนี่ยรู้ไหมว่า ทุกวันนี้ มีไมโครพลาสติกเนี่ยอยู่ในเกลือ ที่เรากินอยู่เพราะว่าไอ้ขยะ จำนวนมากเนี่ยที่มัน หลุดลอดลงสู่แม่น้ำลำคลองประกอบกับอีกหลายสิบล้าน ตันนะครับที่ประเทศของเราทิ้งลงทะเลเนี่ย มันกลายเป็นไมโครพลาสติกแล้วมันก็ไปอยู่ใน เกลืออยู่ในสัตว์น้ำ แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้ประเด็นเรื่องพลาสติกเนี่ยถ้าจะมองกันจริงๆเนี่ย มันไม่ได้ยากเลยนี่หว่ากับการลดละเลิกถ้าคิดเป็น 0.1 เนี่ย เราก็พยายามที่จะก่อรูปขึ้นมานะครับแล้วพยายามที่จะหา Pilot Project ที่นำร่องมัน จะต้องหาข้อตกลงใหม่ร่วมกันนะ แล้วก็ทำให้เกิดการจัดตั้งที่มันมีประสิทธิภาพอะนะครับก็คือว่า ใครมีส่วนร่วม ยังไงได้บ้าง นะครับและส่วนร่วมที่ว่าเนี่ยเงื่อนไขที่เราจะตกลงร่วมกันเนี่ยคืออะไร นำไปสู่การจัดตั้งหรือระเบียบที่เราคิดว่า เฮ้ยร้านกาแฟ500ร้านในเชียงใหม่เนี่ย เรามีระเบียบวิธีการจัดการแบบเดียวกันดีไหมว่าเราจะไม่ให้พลาสติกทันทีหรือถ้าใครเอากระบอกน้ำมาเอง มันมีโปรโมชั่นที่เราจะผลักดันหรือแม้กระทั่งตัวภาครัฐเองสิ้นปีนี้จะไม่มีการใช้พลาสติก ในศาลากลางอีกต่อไปแล้ว หรือ ในศูนย์ราชการ ของจังหวัดเราอีกต่อไป แล้วเงินก็จะเหลือแล้วเงินที่เหลือเราจะไปทำสิ่งที่มันดีมากกว่า อย่างผมเป็นนักดนตรีนะผมก็ offer ให้ผมกลุ่มของเราเนี่ยจะไปเล่นดนตรีทำ PR ให้ที่ร้านสำหรับร้านไหนเนี่ย ที่อยากจะร่วมกับลดหลอด แต่เรามีเงื่อนไขนะ เงื่อนไขของเราง่ายมากเลยคือ ไม่ให้หลอดทันที แต่จะต้องสร้างความเข้าใจกับ ลูกค้าก่อนว่า หลอดเนี่ยที่คุณใช้เนี่ย10 นาทีเนี่ยมันจะอยู่อีก600 ปีนะ คุณคิดดูแล้วกัน ถ้าคุณไม่ใช้เรามีวัสดุทดแทน ในร้านเรามีหลอดสแตนเลสให้ นะครับหรือคุณ อาจจะไม่ใช้หลอดจะดื่มเอาเย็นปากดีออกคุณชอบกินกาแฟเย็นใช่ไหม มัน หรือว่า ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้หลอดก็โอเคครับเราไม่ว่า นะครับ แต่เราช่วยกัน remind อ่ะซึ่งคนส่วนใหญ่โอเคเฮ้ยจริง ทำไมเราต้องใช้วะ
จากปัญหาเรื่องขยะหลอดพลาสติก เรามาดูเรื่องของขยะใกล้ตัว ที่เกิดจากการบริโภคอาหารในทุกๆวันของเรากันบ้าง นั่นก็คือขยะสดหรือขยะจากเศษอาหารครับผักดันได้ทำอะไรกับเรื่องนี้ มาฟังด้วยกันครับ ผักดันมีความหมายว่ายังไง และความฝันของผักดันคืออะไรครับ
ผลักดันเริ่มจากความใฝ่ฝันที่เราอยากจะพึ่งพาตัวเองอะค่ะ เป็นเรื่องของการสร้างอาหาร แต่ว่าการสร้างอาหารก็ต้องมีปัจจัยที่ดีก็คือดินที่ดี ผักดันก็เลยเป็นชื่อว่าผักดัน ซึ่ง มีการผลักดัน การจัดการขยะ อินทรีย์ให้กลับมาอยู่ในรูปแบบของดินที่มีชีวิตเพื่อสร้างอาหารต่อไปค่ะ ก็เลยเป็นคำว่าผักดัน คือผักสำเร็จได้ด้วยดินที่มีชีวิตค่ะ
จากการทำเกษตร นิต้าได้เปลี่ยนจุดโฟกัสมาที่ดิน และการปรับปรุงดินด้วยขยะสด เพราะอะไรถึงต้องปรับปรุงดิน และทำไมต้องเป็นขยะสดครับ
เรารู้ว่าที่ครอบครัวค่ะจะทานผักผลไม้กันเยอะ แล้วเราก็เห็นภาพเนี้ย มันผักเปลือกผักผลไม้มันถูกออกไปทิ้งนอกบ้านทุกๆวัน แต่เรารู้ว่า สิ่งของเหล่านี้มันย่อยสลายได้ แล้วมันเป็นปุ๋ยที่ดี ก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าเอ๊ะถ้าเราเอาเศษอาหารจากตลาดหรือร้านอาหารใกล้เคียงเนี่ยมาทำมาหมักเป็นดิน คืนชีวิตให้มันเนี่ย หนึ่งได้ลดปัญหาของเรื่องขยะด้วยสองก็คือเราก็ได้ดินที่ดีใช้ในพื้นที่โดยที่ไม่ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายเยอะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆขยับมาจนเราหา หนทางว่ามันมีการทำแบบปุ๋ยหมักแบบแห้ง โดยพี่ชูเกียรติเนาะพี่ชูเกียรติเป็นคนคิดค้นกล่องขึ้นมาเนี่ยค่ะก็เลยคิดว่า เราก็เลยลองทำก็รู้สึกว่ามันดีแล้วมันได้เป็นปุ๋ยเป็นดิน ที่สามารถเก็บได้นานแล้วก็ไม่ได้ส่งกลิ่น รบกวนใครเนี่ยค่ะก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วย
เมื่อลองทำปุ๋ยเองได้แล้ว จากนั้นพัฒนามาสู่กล่องหมักปุ๋ยผักดันได้อย่างไรครับ
ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าการขายพืชผักการขาย ผลิตภัณฑ์คือก็มีทำสบู่อะไรเงี้ยค่ะช่วงนึงทำขายคืออะไรก็ตามที่เราใช้ เราก็อยากจะทำเองแล้วก็ เราก็อยากจะทำเพื่อที่สร้างรายได้ด้วยแต่ว่า ตอนที่เราทำตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ สิ่งที่เราต้องการเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็มีคนทำสบู่นะเราไม่ได้แก้ปัญหาอะไร พืชผักก็มีคนขายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันไม่อินกับเรื่องที่ทำแบบนั้นนะคะแต่ว่าพอเป็นเรื่องของขยะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรายิ่งทำมันยิ่งแก้ปัญหาได้ เรารู้สึกว่ามัน มีพลังที่จะทำต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าจริงๆผลักดันก็ยังไม่ได้สร้างรายได้ ให้สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะแต่ว่ามันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
มาต่อกันที่ขยะพลาสติกและขยะทั่วไปในบ้านเรากันบ้างครับว่าคนเปลี่ยนโลกสองท่านนี้มีวิธีคิดและจัดการกับขยะเหล่านี้อย่างไรเพื่อแปลงขยะให้มีมูลค่าสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง ความรู้เรื่องเทคโนโลยีพลังงานทดแทนรวมถึงการสร้างนวัตกรรมต่างๆขึ้นมาคุณเอกไปเรียนรู้จากใครหรือจากที่ไหนและนวัตกรรมที่คุณเอกสร้างขึ้นมีอะไรบ้างครับ
ล่าสุดที่ทำเยอะสุดคือยังเครื่องผลิตน้ำมันจากพลาสติก ก็คือเรากำจัดขยะเรื่องของ เศษอาหารไปแล้ว เรื่องของกระดาษไปแล้วอะไรไปแล้ว เสร็จก็เหลือพลาสติกจำนวนหนึ่งซึ่งขายไม่ได้ก็พอดีก็ไปเปิดอ่านพอดีไปเจอมีคนเขาบอกว่ามันทำเป็นน้ำมันได้ มีด็อกเตอร์อยู่คนหนึ่งแกเพิ่งมาจากอเมริกาเมื่อ10 ปีที่แล้วนะฮะ แกมันทำได้แต่แกไม่รู้ทำยังไง แต่แกรู้มันทำได้ ก็จากนั้นก็เลยเริ่มค้นคว้าเริ่มสุดท้ายก็ไปเจออ๋อมันสามารถกลับกระบวนการได้โดยวิธีอะไรต่างๆนะฮะก็เลยเริ่มประดิษฐ์เครื่องขึ้นมา เล็กๆ แล้วก็เริ่มสร้าง น่าจะ สร้างเครื่องแบบนี้มาน่าจะเป็น100เครื่องนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องเวอร์ชันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตาม พอทำไปก็มีอาจารย์จากหลายมหาลัยก็ให้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรพวกนี้ฮะ ก็จนถึงเป็นวันนี้ก็เป็น นวัตกรรมเครื่องไพโรลิซิสน้ำมัน ก็มีให้จะมีเครื่องเล็กๆของที่บ้านที่บ้านจะค่อนข้างจะ ล้าสมัยหน่อย แต่ก็จะมีเครื่องที่ทำให้มหาลัยก็กำลังทำอยู่ก็มีฮะ ก็จะได้เห็นมีเครื่องขนาดใหญ่เลยกำลังสร้าง แล้วก็มีเล็กๆที่ใช้เอง แต่เล็กๆก็ เหมือนชาวบ้านนะก็ทำเรารู้ก็คือมีเทมวัดตัวเดียวแล้วก็ ทำน้ำมันไว้ใช้เองอะไรเงี้ยฮะ
จากการประดิษฐ์เครื่องกลั่นน้ำมันไว้ใช้เองที่เป็นการกำจัดขยะพลาสติกแล้ว ขยายไปสู่โมเดลธุรกิจพลังงานในครัวเรือนได้ยังไงครับ
เราคืองานพลังงานเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายแค่ 15% ของชีวิต แต่ 15% เนี่ยมันสามารถจะ สร้างรายได้เข้ามา คือถ้าเกิดเราทำบัญชีครัวเรือนเราจะรู้เราจ่ายค่าพลังงานไม่เกิน 15 หรือ 20% แค่นั้นค่าไฟค่าทุกอย่างเนี่ย นั่นคือเราในฝั่งใช้ แต่พลังงานมันเป็นเริ่มต้นในฝั่งสตาร์ทด้วย คือฝั่งหารายได้ด้วย เพราะฉะนั้นใน 15% เนี่ยจะมีบางเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องเติมรถไปทำงานเพื่อเอารายได้ ผมก็นั่งคิดถ้างั้น 15% นั้นเรามาเปลี่ยน 15% เนี้ยให้เป็นรายได้ก็เลยผลิตพลังงาน แล้วก็ทดลอง เอาตอนนี้ก็อย่างรายได้อย่างเรามีพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทุกคนก็ท็อปฮิตอยากจะทำขายรัฐอะไรเงี้ยผมก็ไม่ขาย เอามาผลิตน้ำแข็งขาย เอามาสูบน้ำ สูบน้ำมาทำน้ำดื่ม น้ำดื่มเหลือไปปลูกผัก น้ำที่สะอาดก็ไปทำน้ำแข็งอะไรเงี้ยฮะไฟที่เหลือบางส่วนก็ไปทำเรื่องของร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟฟรี ใช้ไฟฟรี เป็นทำโรงงานซ่อมสร้างเครื่องจักรก็เป็นไฟฟรี อะไรประเภทนี้ฮะ ก็เป็นจุดเริ่มต้น หรือพลาสติกที่มีเยอะๆก็มาทำน้ำมัน ตอนนี้โปรเจกต์คือน้ำมันได้มาเสร็จแบบเดิมเคยไปเติมรถ ตอนนี้ไม่เติมละ เปลี่ยนมาเป็นเผาจะทำเป็นพวกงานดิน มาทำเกษตรอะไรพวกนี้ฮะ ก็คือมองว่า 15% เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นรายได้มากกว่า 15%
คุณโดมรู้สึกยังไงกับคำว่าอาชีพเก็บขยะ
คือตอนแรกที่เราทำอาชีพนี้เราคิดว่าเราเป็นแค่คนเก็บขยะ แล้วก็ไปคัดแยกขยะแล้วก็จัดการขยะแล้วก็ส่งให้กับร้านรับซื้อหรือว่าโรงงาน แต่พอเราทำไปทำมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่นั้นแล้ว มันมีโรงเรียนมันมีมหาลัยมันมีสถาบันการศึกษาที่เขาอยากที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปให้ความรู้หรือแม้กระทั่งกับบ้านเรือนชุมชนเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าไปวางระบบในการจัดการขยะ ให้กับทางสถาบันเขาให้กับทางโรงเรียนเขา เราก็กลับมาตั้งคำถามว่าเฮ้ย EMD มันแค่คนเก็บขยะแล้วมันมาสู่เรื่องของการทำเชิงความรู้ การศึกษาได้ยังไงดมเชื่อว่าคนเชียงใหม่หรือว่าคนไทยหรือว่าคนทั่วไปเนี่ย ยังต้องการที่จะจัดการขยะนะครับ ไม่ได้มองขยะเป็นปัญหาแล้วก็ผลักให้พ้นตัวเราไม่คิดว่าคน พร้อมจะกระตือรือร้น ที่จะจัดการขยะขนาดนี้
คุณโดมบอกว่าอาชีพนี้คือสิ่งที่อยากจะทำมานาน เมื่อได้มาทำจริงๆ มันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหมครับ
แม่ไหวไหม แม่ไหวหรือแม่จับนี่ก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวแม่ลองไปเสียบปลั๊กดูนะแต่ยังใช้ได้อาจารย์บอกยังใช้ได้ดีเลย โอเคแม่ลาแล้วครับแม่นะขอบคุณครับนะครับ ปาเตอร์ ไป โชคดี ไป รีไซเคิลเป็นอาชีพที่เหนื่อยมาก เป็นอาชีพที่ต้องใช้แรงมาก แล้วโดมเองร่างกายไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อมาแบกยกหามคัดแยกทั้งวันวันละหลายร้อยกิโลอย่างเงี้ยนะครับมันเลยทำให้หนึ่งก็คือ ถ้ามองในแง่ของสุขภาพอันนี้เป็นอาชีพที่ทำคนเดียวไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ยังทำคนเดียวอยู่อนาคตอาจจะมีผู้ช่วยนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ของตัวเลขทางธุรกิจนะครับ โดมทำมา3 เดือนเนี่ยวันนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เรื่องของรายได้ เพราะว่าจริงๆโดยตัวรีไซเคิลเองเนี่ยกำไรมันน้อยฮะกำไรอยู่ที่ 20-30% เท่านั้นเองนะครับแต่ที่เราอยู่ได้เนี่ยเราอยู่ได้จาก หนึ่งก็คือพอคนเชื่อมั่น EMD เนี่ยเขาเป็นการให้ขยะฟรีมานะครับทำให้เราได้กำไร 100% จากตรงนั้น แล้วก็ยังได้ของบริจาคที่ สามารถส่งมอบให้กับคนอื่นได้ต่อนะครับ ถามว่ามันเป็นอย่างที่คิดไหมเนี่ย ยังอยู่ในแนวทางที่เราวางไว้นะครับแต่ยังเดินไปไม่ถึงเป้าหมาย นะครับเพราะว่าถ้าถึงเป้าหมายก็คือมันน่าจะตอบโจทย์ทั้งทางธุรกิจด้วย และก็อาจจะตอบโจทย์ทั้งในแง่ของการที่ได้ช่วยเหลือสังคมที่มากกว่านี้นะครับ
ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับ ว่างานที่คนกลุ่มนี้ทุ่มเททำกับขยะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่เห็นคุณค่า และพยายามผลักให้พ้นตัวนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน และเปลี่ยนโลกที่เราอยู่ได้อย่างไร
สวัสดีค่ะ ชื่อวิภาโพธิวิจิตรค่ะ มาจากกลุ่มทอผ้าและตัดเย็บบ้านทางเชือกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภกาวดีแก้วชมพูนะคะ มาจากกลุ่มทอผ้าบ้านห้วยทรายค่ะ จังหวัดเชียงใหม่
เอกลักษณ์ของผ้าขาวม้าจังหวัดสุโขทัยคือทอลายช้างลงไปตรงเชิงค่ะ
สีจะไม่ตกค่ะ จะทำลายผ้าไม่เหมือนกับที่อื่นค่ะ มีความละเอียดในกระบวนการผลิต จะนำเส้นโค้งมาประกอบด้วย เส้นโค้งจะมีทำให้แบบมีจุดเด่นมากขึ้นค่ะ
ก็ตอบรับดีค่ะ เพราะว่าเขาจะซื้อกลับไปฝากเพื่อนที่ต่างประเทศกันเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่เหมือนใครดีค่ะ
เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ มีคนมาติดตามเพจค่ะ แล้วก็มีคนมาซื้อ product มากยิ่งขึ้น
นิยามของเราก็คือผ้าขาวม้าไทยทำอะไรก็สวยค่ะ
ก็มองเห็นว่าต้องเป็นคนที่มี create มีความสร้างสรรค์ค่ะ ในการ create ผลงานให้ทันสมัยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวรเทพลิมติยโยธินครับ เป็นกลุ่มอาชีพ วิสาหกิจชุมชนคัตตอนดีไซน์จังหวัดประทุมธานีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนุกูลแก้วกล้าครับ มาจากสัมมาชีพบ้านนนโพจังหวัดสุรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิมพิไลกายวงศ์ค่ะ มาจากกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์หัตถกรรมชุมชนทรัพย์ปัญญาค่ะ มาจากจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
สวัสดีครับผมอาร์มอิทธิพงศ์ทิพราชาครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ เป็น ทายาทผ้าขาวม้าของกลุ่มอาชีพผ้าฝ้ายอำพันธ์ครับ
สวัสดีครับผมนายพานุพัฒน์จันทเลิศนะครับชื่อเล่นชื่อโอครับจากกลุ่มทอผ้าสืบสานต่อผ้าลายทอมือบ้านผือนะครับ
สวัสดีค่ะนิชาภานะคะฮิรันโชติจินดาค่ะจากกลุ่มผ้าราชบุรีนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริประภาปัญญานะคะ ชื่อเล่นน้ำค่ะ มาจากกลุ่มทอผ้าร้อยลักค่ะ